กลัวกูจะทำอะไร
ไม่ได้กลัวนะ แต่อย่างพี่อ่ะ ถ้าผมไม่เมาอ่ะ พี่จะทำอะไรผมได้เหรอ
แต่ตอนเนี้ย มึงก็ไม่ได้เมานะ
นอนได้แล้ว
แล้วมึงให้กูนอนไหนอะ
ก็นอนแค่นั้นแหละ
แค่เนี้ยนะ
อืม หรือจะกลับไปนอนโซฟาปะ
โอ้ย โซฟาใหญ่กว่าอีก
ฝันดีนะ
งั้นคืนเนี้ย ขอนอนกอดน้องมาร์คได้ป่ะครับ
ก็ได้แค่กอดอะนะ
มากกว่านี้ กูไม่ขอหรอก